วัดอัมพวันเจติยารามเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารตั้งอยู่ที่ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2325 เดิมเรียกว่าวัดอัมพวา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้พระราชทานนามใหม่ว่า วัดอัมพวันเจติยาราม มีความหมายว่าวัดที่มีเจดีย์และสวนมะม่วง เป็นที่รื่นรมและเกษมสำราญ น่าเคารพบูชา วัดนี้เป็นวัดต้นราชวงศ์ราชนิกุล โดยสมเด็จพระรูปสถิตโสภาคมหานาคนารีหรือสั้น พระชนนีในสมเด็จพระอมรินทรามาตย์หรือนาค ทรงบริจาคที่ดิน และสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ได้ทรงรวบรวมพระพี่พระน้อง ร่วมกันสร้างเป็นวัดขึ้นมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบูรณะใหม่ และทรงสร้างพระปรางเป็นที่บรรจุพระบรมสรีรังคารและพระบรมอัฐิบางส่วน ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบรมราชชนก สำหรับพระอุโบสถที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินในช่วงต้นของการถ่ายทอดสด พระอุโบสถนะคะมีลักษณะรูปทรงเหมือนพระอุโบสถวัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 พระอุโบสถของวัดอัมพวันเจติยารามปัจจุบันนี้นะคะได้รับการปฏิสังขรณ์ครั้งใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2538 โดยมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นองค์ประธาน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชดำริให้เขียนภาพฝาผนังในพระอุโบสถวัดอัมพวันเจติยาราม เขียนขึ้นตามแบบศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและเรื่องราวเกี่ยวกับบทพระราชนิพนธ์เรื่องสังทอง ไกรทอง อีเหนา และคาวี ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังบริเวณระหว่างช่องประตูด้านหน้าซึ่งเป็นภาพการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยกระบวนพยุหยาตราทางสถลมารค เป็นส่วนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงลงฝีพระหัตถ์เป็นปฐมเมื่อวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2541 ด้วย สำหรับการเขียนผนังพระอุโบสถแบ่งเป็นห้องๆเริ่มตั้งแต่ผนังด้านซ้ายหรือด้านทิศเหนือเวียนไปตามลำดับดังนี้ ห้องที่ 1 พระบรมราชสมภพทรงศึกษาอักขระสมัย ที่บ้านหลวงเมืองบางกอก ห้องที่ 2 พระราชพิธีสถาปนาเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมและทรงผนวด ห้องที่ 3 พระราชพิธีอุปราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรเมื่อปีพุทธศักราช 2349 ห้องที่ 4 พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ห้องที่ 5 พระราชพิธีรับและสมโภชพระยาเสวตกุญชร สมโภชพระพุทธบุษยรัตน์และพระราชพิธีลงทรงเจ้าฟ้ามงกุฎ ห้องที่ 6 สร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ทูตเฝ้าและรับครัวมอญ ห้องที่ 7 พระราชพิธีโสกัน พระราชพิธีทรงผนวด สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎและพระราชพิธีวิสาขบูชา ห้องที่ 8 การสร้างพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม สร้างเมืองสมุทรปราการ และการสถาปนาพระปรางวัดอรุณราชวราราม กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนวัดอัมพวันเจติยาราม เป็นโบราณสถานของชาติในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2500 ถือเป็นหนึ่งในวัดที่มีความสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทย อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือที่รู้จักกันในชื่ออุทยานร.2 ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ของมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อเป็นการสนองพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานศิลปวัฒนธรรมอันงดงามไว้เป็นมรดกแก่ชาติ จนได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกสาขาวรรณกรรม ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้ประชาชนเข้าใช้บริการและศึกษาหาความรู้เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2528 สถานที่สำคัญภายในอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประกอบด้วย 1. พิพิธภัณฑ์พระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประกอบด้วยอาคารเรือนไทย2อาคารคือ เรือนฤทัยสวรรค์และเรือนอาวุธสร้าง พิพิธภัณฑ์ณเรือนฤทัยสวรรค์จัดเป็นวิถีไทยต้นกรุงรัตนโกสินทร์4หลัง ประกอบด้วย หอชาย จัดแสดงถึงความเป็นอยู่ของชายไทยในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีเครื่องใช้สำหรับผู้ชาย อาวุธ ดาบ โล่ การเขียนอ่านของเด็กชายไทย การเรียนหนังสือ หอหญิง จะแสดงความเป็นอยู่ของหญิงไทยโบราณ มีเครื่องแต่งตัว อุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับเด็ก หินบดยา กระจาดสมุนไพร จำลองการเกล้าผมจุก การฝึกหัดทำบายสีร้อยพวงมาลัย หอกลางสองหลัง ภายในจัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุอาทิ เครื่องเบญจรงค์ เครื่องลายคราม การจำลองตู้พระพุทธรูปบูชา โต๊ะเครื่องแป้งของหญิงไทย สภาพห้องนอน เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการดำรงชีวิตของชาวไทยสมัยนั้น ส่วนบริเวณด้านนอกจัดแสดงสำรับอาหารคาวหวานในบทพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ชานเรือน จัดตามแบบเรือนไทยโบราณ ตกแต่งด้วยกระถางไม้ดัด ไม้ประดับ อ่างบัว และอีกหนึ่งหลังของพิพิธภัณฑ์ณเรือนฤทัยสวรรค์คือ พิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอัมพวา จะแสดงเรื่องราวทางวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตที่มีความงดงาม และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของชุมชนอัมพวา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งประวัติของบุคคลสำคัญที่มีภูมิลำเนาในอำเภออัมพวา พิพิธภัณฑ์ณเรือนอาวุธสร้าง จัดในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์มีชีวิต นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ด้วยสื่อหลากหลายรูปแบบ ภายในประกอบด้วย 1. ห้องประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย บริเวณกลางห้องประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีรูปปั้นครุฑยุดนาค ซึ่งเป็นตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาล ประดับไว้ทั้งสองข้างซ้ายขวา ภายในห้องมีการฉายสื่อวีดิทัศน์นำเสนอพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ เพื่อให้ผู้ชมได้ซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง 2. ห้องจัดแสดงพระอัจฉริยภาพในด้านคีตศิลป์ ภายในห้องจัดแสดงเครื่องดนตรีไทยประเภทต่างๆ เพื่อให้ผู้เข้าชมได้รับความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทย รวมถึงซอสามสาย ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงโปรด และทรงมีฝีพระหัตถ์เป็นเลิศในทางสีซอสามสาย 3. ห้องจัดแสดงพระอัจฉริยภาพในด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และประณีตศิลป์ ภายในห้องจัดแสดงแบบจำลองบานประตูพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นงานประติมากรรมฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แบบจำลองพระปรางวัดอรุณราชวราราม พระอารามประจำรัชกาล นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงเครื่องถ้วยเบญจรงค์ลายน้ำทองในสมัยของพระองค์ด้วย 4. ห้องจัดแสดงพระอัจฉริยภาพในด้านวรรณศิลป์ ภายในห้องจัดแสดงตู้หุ่นละครในบทพระราชนิพนธ์เป็นตัวละครเรื่องรามเกียรติ์ อีเหนา มณีพิชัย และสังทอง ซึ่งตู้หุ่นละครเหล่านี้นะคะจะทำโดยอาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤตศิลปินแห่งชาติ 5. ห้องจัดแสดงพระอัจฉริยภาพในด้านนาฏศิลป์ ภายในห้องจัดแสดงเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวละครในบทพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ นอกจากนี้ยังได้นำเสนอวีดิทัศน์การแสดงนาฏศิลป์โขนซึ่งจัดแสดงณโรงละครกลางแจ้งของอุทยานในวันงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นประจำทุกปี โรงละครกลางแจ้งกฤษดารณฤทธิ์เป็นสถานที่เพื่อใช้จัดแสดงโขนละครในบทพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนอกจากนี้ยังใช้เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นในโอกาสต่างๆสวนประติมากรรมรูปปั้นตัวละครในบทพระราชนิพนธ์ได้แก่เรื่องสังทอง เป็นรูปปั้นเจ้าเงาะและเด็กเลี้ยงควาย เรื่องไกรทองเป็นรูปปั้นไกรทองและชาละวัน และเรื่องรามเกียรติ์ชุดฤาษีถวายลิงนับเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดการศึกษาเรียนรู้งานศิลปะ ด้านประติมากรรมและวรรณคดีได้เป็นอย่างดี และใกล้กับสวนประติมากรรมรูปปั้นก็คือพระที่นั่งสนามจันทร์จำลอง จัดสร้างเพื่อเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งในการนำเสนอพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สวนเลิศหล้าพฤกษาพันธ์ ดำเนินการจัดสวนเกษตรตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายในสวนมีพันไม้ต่างๆอาทิส้มโอลิ้นจี่มะพร้าวพันธุ์ต่างๆและพืชผักสวนครัวเพื่อให้เป็นที่ศึกษาพันไม้และพืชเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสงคราม เรือประพาสอุทยานเป็นเรือไม้สักทั้งลำ เรือลำนี้นะคะได้ใช้เป็นพระราชพาหนะและพาหนะรับรองพระราชอาคันตุกะและบุคคลสำคัญทั้งในและต่างประเทศในหลายโอกาส เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2530 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเจิมเรือและประทับในเรือไปตามลำน้ำแม่กลอง พระราชทานชื่อเรือว่าประพาสอุทยาน และได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชม